สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ปังก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม วันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2563 ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่ามีพระมาโปรยตัง เรียกเราแล้วก็โปรยตังให้ คนเยอะแยะเลย พระโปรยแบงค์500แบงค์พันเราได้แบงค์ร้อยกับแบงค์500และพระก็มาแตะตัวเรา ปังก็งงนะพระโปรยแบงค์500แต่แบงค์กับแบงค์พัน แต่ได้เงินแบงค์ร้อยกับแบงค์500ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่ามีผู้ชายให้เช่าพระ1องค์สีดำ 3,000 บาท เขาบอกว่าถ้าถูกหวยค่อยเอาเงินมาให้ อันนี้ปังตีเองนะ ปังตีจากพระ1องค์อาจจะเป็น8191 ถ้าไม่ได้ดูที่จำนวนเงินนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่าไปตลาดกับลูกชาย ลูกชายไปสั่งของมากินเยอะแยะมาให้2ถุงใหญ่ เราบ่นลูกว่าจะกินหมดไหม สักพักลูกชายวิ่งหายไป แล้ววิ่งกลับมาเอาเงินแบงค์ร้อยมาให้ แล้วบอกว่ามีคนให้มา อายุลูกชาย 13 ขวบ อายุคนฝัน 43 นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่าเอาเงินไปใช้หนี้เพื่อน 10,000 บาท แล้วตัวเองเนี่ยเหลือเงินติดตัว 550 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่าน้าบอกว่าลูกสาวเราตอนนี้หนัก 50 โล เขาลดความอ้วน เราบอกว่าถ้าลดได้จริงก็ดี ถามแม่ว่าลูกไปไหน แม่บอกไม่เข้าบ้าน2อาทิตย์แล้ว อันนี้บางตีจาก2อาทิตย์นะเป็น14 142 14หวยรายคนนี้เล่นหวยรายวันนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 12 ฝันว่ามีรถพ่วง10ล้อมาพลิกคว่ำหน้าบ้าน บ้านเลขที่ 140/1 เขาบอกเขาฝันเกี่ยวกับบ้านเนี่ยมา3วันแล้ว เมื่อวานปังก็เล่าไปคลิปหนึ่งมันจำได้เขาฝัน ไอ้บ้าน 140นะปังต้องไป ค้นดู แล้วก็ ปังจุดธูปมา3วันเนาะ จุดธูปมา3วันอันนี้ วันแรก ปังจุดได้935วันนั้นหวยฮานอยมันออก835เมื่อวานปังจุดได้55และอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวเลขมันไม่ชัดปังเห็นเป็นเลข8แต่มันออก551นะ แล้วก็เมื่อคืน ปังจุดอีกแต่ว่า ธูปอันแรกมันมองไม่เห็นเลข เห็นเลข8ลางๆตัวหนึ่ง ปังก็เลยจุดใหม่ จุดใหม่ได้142อันนี้เป็นหวยฮานอยนะที่บางจุดนะ เผื่อใครชอบ คลิปนี้ก็มีฝันเพียงแค่นี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังมีฝันอีกเยอะ เดี๋ยวขอเล่าเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ